เป็นการถวายความอาลัย ถวายเกียรติ ในหลวงพ่อพระครูวิบูลกิจจานุยุต อดีตเจ้าวาดวัดท่าพระ ลำดับต่อไป องค์พระมหาเถระจะได้เข้าสักการะองค์ประธานในพิธีนะครับ เดี๋ยวขอค่อยเชิญเข้านะครับเดี๋ยวให้คณะสงฆ์ได้กราบก่อน
โทษโทษโทษ น้องถอยถอยนิดน้องถอยถอยนิดถอย ยกยกยก เฮ้ยเราใส่ถุงเท้าน่าเกลียดว่ะ ไปต่อรองเท้าว่ะ
เดี๋ยวให้ หลวงพ่อได้พักผ่อนอิริยาบถสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ จะได้เริ่มในส่วนของ พิธีซึ่งนับเป็น เมตตาบารมีธรรมใน พระเดชพระคุณ พระพรหมวัชรวิมลมุนีองค์กรรมการมหาเถรสมาคม กับเจ้าคณะกรุงเทพมหานครผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ที่ได้เมตตา ในส่วนของวัดท่าพระเสมอมา ตั้งแต่วันแรกของ การมรณภาพของหลวงพ่อพระครูวิบูลกิจจานุยุต อดีตเจ้าวาดวัดท่าพระ เมตตาธรรมในบารมีแห่งพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนี ได้เมตตาเดินทางมา เป็นประธานในพิธี พระราชทานน้ำหลวงสงศพ หลวงพ่อพระครูวิบูลกิจจานุยุตอดีตเจ้าวาดวัดท่าพระ ทั้งเมตตาเดินทางมาร่วม ในการฟังสังวัตยายพระอภิธรรม ทั้งยังนำคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครรับเป็นเจ้าภาพ หนึ่งค่ำคืน ในส่วนของการสังวัตยายพระอภิธรรมอุทิศถวาย หลวงพ่อพระครูวิบูลกิจจานุยุตอดีตเจ้าวาดวัดท่าพระ จบจนพิธีอันสำคัญขั้นตอนสุดท้าย แม้แต่พระเดชพระคุณเดินทางไป ปฏิบัติศาสนกิจณ ต่างแดน ได้ลงเครื่องเมื่อ 18 นาฬิกาโดยประมาณ ได้เมตตาธรรมในบารมีแห่ง พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนี ก็เมตตาเดินทางตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิมาสู่วัดท่าพระ เพื่อที่จะเป็นองค์ประธาน ในการส่ง และพิจารณามรณานุสติ ถวาย หลวงพ่อพระครูวิบูลกิจจานุยุตอดีตเจ้าวาดวัดท่าพระ นับเป็นเจ้าคณะปกครองที่แผ่บารมี สู่ พระสังฆาธิการในระดับล่างๆจนกระทั่งถึงพระครูวิบูลกิจจานุยุตอดีตเจ้าวาดวัดท่าพระที่ ดำรงตำแหน่งในฐานะ เจ้าอาวาสวัดราชตรี พระเดชพระคุณก็แผ่บารมีธรรมมาจนถึง จบจนวาระสุดท้ายแล้วก็เป็นพิธีสำคัญ ที่จะได้น้อมส่ง หลวงพ่อพระครูวิบูลกิจจานุยุตอดีตเจ้าวาดวัดท่าพระได้กลับคืนสู่ภาคสี่ เพราะฉะนั้นจะได้ รอในส่วนของเวลากำหนดการให้พระเดชพระคุณได้นั่งพักผ่อนอิริยาบถสักครู่หนึ่ง เนื่องจากการเดินทางที่ เร่งรีบแล้วก็ รีบเดินทางเพื่อที่จะให้ ทันท่วงทีแล้วก็ทันต่อเวลา และในลำดับต่อไป ผมจะได้ นำพาท่านทั้งหลาย เข้าสู่ พิธีการ ตามกำหนดการ โดยเรียนให้ทราบถึงกำหนดการในเบื้องต้นคร่าวๆ ก็จะได้เรียนเชิญในส่วนของ ญาติของหลวงพ่อพระครูวิบูลกิจจานุยุต อดีตเจ้าวาดวัดท่าพระ ได้เป็นตัวแทนในการทอดผ้าบังสุกุล หลังจากนั้นจะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนี องค์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์จะได้เมตตาเป็น องค์พิจารณา ชักผ้าบังสุกุล หลังจากนั้นพระเดชพระคุณจะได้เป็นประธานในการประชุมเพลิง สรีระสังขารหลวงพ่อพระครูวิบูลกิจจานุยุตตามลำดับ โอกาสนี้ผมจะได้ขอเรียนเชิญคุณกรชัยเยื่อปุย ได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ
ทางนี้ไม่ได้ทางนี้ติด หมดเลย
เรียกว่า คุณกรชัยเยื่อปุย เป็น อุปถากในหลวงพ่อ พระครูวิบูลกิจจานุยุตโอกาสนี้ เราได้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนีได้
หันมาด้านนี้
เมตตาพิจารณาชักผ้าบังสุกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ หลังจากคณะสงฆ์แล้ว เสร็จสิ้นแล้วก็จะกราบเรียนบรรดาพุทธศาสนิกชนนะครับ
เออไปส่งไม่รู้รู้
เรียนเชิญนะครับพุทธศาสนิกชน
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ไปไหนวะ
ไฟลุก อสังคหิเตนะสังคหิตังสังคหิเตนะสังคหิตังอสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโย วิปโยโตสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเต ปโยตังอสังคหิตังสปัญญาติโย ปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัตตปัญญาติอินทรีย์ ญาติปุคคลปัญญาติเกตาวตาปุคคลานังปุ ปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตโสปธัมโมอโสปธัม ปริหารธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาโมอนุรักขณาปันโนปุถุชโนโค พโยปรโตอปโยปรโตปัปภาคมโตอปัปภา นิยโตอนิยโตปฏิปันนโกอเลติโตอะระ อรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลปฏิสัตติกาตปรมาเทนา มังกายโยสัตติกาโตปรมังโตตโต ปุคโลอุปลาปฏิสัตติกาตปรมาเท ตินะเอวังปัจจเตอาจานังอินิ อันติปุคโลอุปลาปฏิสัตติกาตปรมาเทนะเตนะวัฏเรวะ เวโยสัตติกาโตปรมาโตตโต อุปลาปฏิสัตติกาตปรมาเทนาติมิง เยเกติกุศลาธัมมา เอเต
ล็อกเลย
กุศลมูลาเยวาปนะกุศลมูลา
รถ เอาไปอย่าง เราเดิน
ธัมมากุศลาเยเกติกุศลาธัมมาสัพเพเตกุศลมูเลนะ มูลาเยวาปนะกุศลมูเล มูลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญ Paccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
เอาต่อเลยครับ
ลงได้สองด้านนะครับ ซ้ายขวาก็ได้นะครับ ลงได้สองด้านนะครับ
ลำดับต่อไปได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนโมลี เจ้าคณะแขวงวัดท่าพระ เจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีได้ประเคนผ้าไตรพระสงฆ์ มากราบอาราธนา
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ
เชิญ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 ครับ เชิญเชิญ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
เอานะ หมดแล้วนะ มา อ่ะ นั่งลง มึงอะ นั่งลง
มีคนอยู่แป๊บนึง
รู้แล้วครับ ขอขมาก่อน นะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี ขออโหสิกรรมให้ครับ อโหสิกรรมให้ท่าน มันจะได้ไม่เป็นโทษอะไรกับเรา เพราะท่านเป็นเจ้าอาวาส
มาครับครู พิธีพระราชทานเพลิงจริงก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับพรุ่งนี้ มีพิธีทำบุญเก็บอัฐิสามหาบนะครับพรุ่งนี้สามหาบตอนกี่โมงครับพี่
พรุ่งนี้ 7:30 ครับ
7:30 นะ
ครับ
ครับทำบุญ การถ่ายทอดสดนะเพื่อและปรงธรรมสังเวชหรือพิจารณาความ อไตรลักษณ์ทุกขังอนิจจังอนัตตาและมรณานุสติ ซึ่ง ท่านอดีตเจ้าวาดวัดท่าพระก็ ท่านก็ไม่พ้นกฎอนิจจังเหมือนทุกๆคนที่ก็ต้อง รอวันเวลานี้ก็ เร่งกันในการ ปฏิบัติจิตภาวนา เพื่อให้ ละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไม่ก็ขึ้นสู่ สวรรค์ชั้นภูมิที่สูงสุดนะครับขออนุโมทนาทุกท่านครับ